กลับมาดูทีมงาน หาเลิกงานครับ พอดีแมคโครสายแตก ดูซิกี้ ดูซิกี้ครับไม่รู้เป็นไร <laughs> เยอะ นี่ ฝั่งท่อครับฝั่งท่อ วนวนครับวนคนเดียวเอ้ยวนคันเดียวครับ ของทีมงานเลย ท่อท่อท่อ ท่อท่อ จุดท่อเลยจุดท่อเลยหนูตัวเดียว จุดท่อเลยเลย เออ มาเต็มลำเลย เดี๋ยวรอได้ได้ <laughs> นี่ฮะเซกี้อ่ะ <laughs> เป็นไมโครครับสายแตกครับ สี่เจ ครับ สี่เจไม่เป่าเนี่ย ปูนอยู่ด้วยครับ ติกาสีจอยครับนี่อูมันเลี้ยงครับสองสองคันนี้ อ๋อไม่ไปลือจ้ะ กี ไม่ลือปังปัง
เอาดิเอาดิ ขายขายกระป๋องละ
ไม่ลือเอ้ย
หรือดับมันเลยครับ
ลือดำอะไรท่า
ก็ก็เบียร์เบียร์กระป๋องละสี่สิบบาท ใช่ไหมวะ สี่สิบไม่ขายไปขายสี่สิบห้าสิบนี่แหละ เอาไปขายสี่สิบห้าสิบก็ได้
นักธุร
สีรูตังกานะ
นักธุรกิจนี่
รูตำบลนะ สิบเอ็ดเที่ยวครับวันนี้สิบเอ็ดเที่ยวครับ
สิบเอ็ดเที่ยว
ครับผม
ไม่ยังไงได้สิบเอ็ดเนี่ย
อย่างเงี้ยผมจับฉลากถูก เมื่อวานเขาได้สามสิบเอ็ดกว่าเที่ยวโอ้โห มาผิดวันตลอด
<laughs> พี่ดันตลอด โอเคครับ